ครับผมต่อไปจะเป็นการทดสอบเครือข่ายนะครับ ว่าเครือข่ายเราใช้ได้อยู่เปล่านะครับ ก็มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่เครือข่าย แล้วก็ สถานะเครือข่ายนะฮะไปที่ทดสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ
เฟิร์นเดินทางถึงไหนเนี่ยจะห้าโมงแล้วเนี่ย
ก็จะวิ่งอย่างนี้นะฮะ
เออ คือมาถึงตรงนี้ก็กลับบ้านเลย
ความเร็ว ดาวน์โหลด แปดร้อย แปดร้อยสามสิบเก้า เมกเลยนะครับ
พูดอะไร